ทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เอารถขับมาวิ่งงานก่อนนะครับ แก๊ปบนแก๊ปกลางยังไม่เสร็จนะครับทำสีอยู่นะครับ ก็เลย เอารถมาวิ่งงานก่อน สอง วันนะครับ สุภราชเรียกกลับมาวิ่งงานเพราะว่าใช้รถเยอะนะครับ ไป Imperial World สำโรง น่าจะมี ยี่สิบสามสิบ คันได้นะครับ มาสองคันกับพี่เอกนะครับสตาร์คิง ครับแมนเหมือนกันนะครับ แต่เป็นแมนออโต้ตัวใหม่กว่าคันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวก่อนนะครับ เป็นแมนตัวก่อน อันนี้เป็นแมนออโต้ สี่ร้อยหกสิบ นะครับ นี่น้องๆกำลังขึ้นรถอยู่ นะครับ วิ่งไม่ไกลครับมาสองกิโล นะครับ ประมาณสองกิโลมีพี่ตำรวจไปด้วยนะครับ อืมแต่ไปเจอกันที่อิมน่าจะมี สามสิบ สามสิบคัน สี่สิบคันน่าจะได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ นี่เดินทางมาถึงเรียบร้อยครับ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกล ผมดูประตูหลังให้ครับพี่แต่ครับ Imperial World สำโรงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปจอดรอตรงนู้นนะครับ นี่รถ กำลังทยอยมานะครับ หลายโรงเรียนเลย นะครับ คันนี้ใครวะ ร้อยแปดสามไอ้เจ้า ไอ้เติ้ล ครับผม เดี๋ยวเราจะจอดรอเวลากันตรงนี้นะครับ กลับกี่โมงไม่รู้ <laughs> คันนี้รถพิชานะครับ สแกนเนียหนึ่งสองสี่ สแกนเนียเกบิตนะครับ กลับกี่โมงรู้พี่ เที่ยงเหรอ ประมาณเที่ยง เยอะมากเลยวันนี้ แกนเนียนะครับ เกียร์บิด นี่ก็สแกนเนีย วันนี้ลูกเพ่
แล้วสวัสดีครับ
<laughs> เกียร์บิดด้วย เนี่ยวันนั้นผมเอาคันนี้ไปขับปะวะ ใช่ไหมวิ่งโรงงานอะหรือคนละคัน ผมเอาคันไหนไปขับวะวันนั้น คนละคันมั้ง
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
เออร้อยเจ็ดสิบ นี่บักเติ้ลบักเติ้ล รถยาวรถยาว แมนนะครับแมน หัวกระสุน คันนี้ยาวสิบสามเมตรแปดสิบ ล้อเลี้ยวได้ คันนี้ก็เลี้ยวได้ ล้อหลังเลี้ยวได้นะครับ คันนี้แมน อันนี้เป็นฮีโน่ห้าง คันนี้สูงสี่เมตรนะครับ นู่นแมนรถยาวมาอีกแล้ว คันนี้น่าจะเป็น น้าเรือนขับ คันนี้เป็นแม่เอ่อรถยาวคันแรกในอู่นะครับ จะมีสองคันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยแปดสิบสอง นี่เป็นรถยาวรถยาว แมนเหมือนกัน รถยาวรถยาว เราจอดอยู่กันข้าง Imperial World สำโรงครับ สี่สิบบัสนะครับวันนี้สี่สิบบัส พี่แมนเราจอดอยู่นี่ กำลังทยอยเข้ามาอีกนะครับนี่มาอีก ตอนนี้จอดอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าคัน แล้วก็กำลังจะตามเข้ามาอีก เกือบยี่สิบคัน
เออนี่เดียวมานั่งตรงนี้คือ ไล่ขา
รถติด คันนี้รถ รถพี่วาไหม ใช่รถพี่วานี่ พี่วารถพี่วา เอ๊ แกนเนียนะครับแกนเนีย จ้าเอ๋สวัสดีครับ <laughs> พี่วาพี่วารับที่ไหนมา
รับไป บางกะสี
อ๋อ สองคันนะเบ้ ครับ พี่วานะครับพี่วาแกนเนียเกียร์บิด คันนี้ไม่รู้ใครขับ พี่ชัย พี่ชัยขับโอ้นี่มีรถนำด้วย รถยาวรถยาว อันนี้เจ้าสิทธิ์ อันนี้ อันนี้ไอ ไอ ชื่ออะไรวะไอบิ๊ก แน่ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้นะครับ